สบายดีสวัสดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาสวรรค์เนาะเมื่อนี้เขาก็อยู่ที่ริมโขงพี่น้องพอดีมีโอกาสเข้ามาในตัวเมืองหรือว่าแขวงสะหวันนะเขตเนาะเขาก็เลยมาเลาะเบิ่งริมแม่น้ำโขงแล้วก็วังเพิ่นจีเฮ็ด จัดงานแข่งเรืออะไรเนาะเพิ่นก็ขายของหลายหลายมื้อนี้เขาเลาะมาแล้วแหละวังขายของแต่เขาบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ ตอนนี้ก็มานั่งในริมโขงอากาศก็แดดร้อนมาเลาะเบิ่งซื่อๆพี่น้อง มาเปิดงานเบิ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมบริเวณรอบๆกันเลยเนาะริมแม่น้ำโขง นี่เนาะพี่น้องอันนี้เป็นบริเวณริมแม่น้ำโขง แต่ว่าพูนผลขายเครื่องข้างนอกผู้ใดมีเงินหลายเนี่ยก็มาเลือกซื้อเรื่องหากันขนาดเลยแล้วมืออื่นมือฮือเนาะ วันที่สองที่สาม พี่น้อง อันนั้นจะเป็นฝั่งไทยหมกอาหารเนาะ สุดยอดเลย โอ้เรือ ขายเครื่องลายขนาดเลยได้ ส่วนใหญ่ผู้เขาเจ้ามีเงินเขาเจ้าสิมักมาหาซื้อเครื่องนี่แหละงานแข่งเรือนี่แหละ อันนั้นสิเป็นเรือ เรือข้ามภาคเลยตอนนี้มันปิดก็เลยจอดไว้เนาะ ฝั่งไทย ลอยน้ำไปซะบ่ มากับบ่าวลาวแหละ บ่าวลาว
ไปดีสวัสดีพี่น้อง
โอ้คักเลย เย็นเย็นอยู่ริมแม่น้ำแล้วเย็น ของขายลายได้พูดทางนั้นจะเป็นของขายลายขนาดนี้เป็นกังเว้นเนาะ เดี๋ยวมื่ออื่นเนี่ยโอ้คนแห่งสิลาย มีเงินลายมาเลือกซื้อของใส่ของสวย มันก็สิถูกแน่ บัดนี้เขาก็สิมือแล้วมันนี่ ถ่ายให้เบิ่งพอคร่าวๆเนาะ มือเขาแข่งอะไรบ่ฮู้สิได้มาหรือบ่ แต่มือนี้มือเริ่มเขาเจ้าสิซื้อ แถวนี้ก็เจ้าสิขายของบ่หลายปานใด เจ้าเอด้วยหัว เดี๋ยวเห็นแต่ฝั่งไทย มื้อใดได้สิมีโอกาสได้ข้ามไปจักเทื่อ ได้แต่มอง <laughs> มองอยู่ไกลๆ ตอนนี้เขาก็ออกมาแล้วเนาะ เราเบิ่งพ่อคร่าวๆพี่น้องเอ้ย จริงๆก็จะขายของพู้นแต่ไกลๆพอแหละชุดบอดริมถนน แต่เขาก็ มาหลอกหวังหันน้อยหนึ่ง ก็สิเมื่อแล้วบัดนี้ โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เขาก็สิขอจบคลิปเอาไว้สำนี้ก่อนเด้อพี่น้องมากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อที่บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราเด้อพี่น้องพบกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดี